ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ที่คำพิพากษาที่ออกมาให้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ โดยพิพากษายกฟ้องทุกคดี ตามหลักฐานที่นำเสนอไปครั้งที่แล้วนะครับ ประมาณ 2 ปีที่แล้ว เนื่องจากช่วง 2 วันที่ผ่านมา มีประเด็นเรื่อง100 กิโล ที่สื่อและสาธารณชนให้ความสนใจในวงกว้างเลยนะครับ วันนี้ผมจึงตัดสินใจ ที่จะมาเล่าความจริงให้ฟังในวันนี้ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทุกอย่างก็ฉุกละหุกกระทันหัน ต้องเรียนด้วยนะครับว่าเหตุที่ต้องมาพูดในวันนี้เนี่ย เนื่องจากจดหมายฉบับหนึ่งที่ออกมาเนี่ยมันมีเหตุพาดพิงถึงผม ก็เลยต้องขออนุญาตวันนี้นะครับ จะมาเล่าความจริงให้ฟัง ประเด็นแรกเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อพฤษภาคม 2565 ผมได้ยื่นร้องขอความเป็นธรรม ต่อคณะกรรมการตุลาการ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตุลาการ2ท่าน ซึ่งมี2คดีหลักๆนะครับ ในศาลแห่งนั้น คดีแรกเป็นคดีที่เรียกทรัพย์คืน และมีการขออายัดเงินปันผล ซึ่งศาลได้มีคำสั่งให้อายัดเงินปันผลนะครับ แล้วก็คุ้มครองชั่วคราวเนี่ยในเดือนสิงหาคม 2563 หลังจากนั้นศาลอุทธรณ์ได้มีการเพิกถอนคำสั่ง เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2565 หลังจากนั้นเพียงแค่ 8 วันในระหว่างที่ผมดำเนินการขอรับเงินปันผล ได้มีการยื่นฟ้องในประเด็นเดียวกันอีก โดยคำฟ้องเนี่ยนะครับ มีลักษณะเดียวกันกับคำฟ้องในคดีแรก เพียงแต่เปลี่ยนตัวโจทก์เป็นบุคคลอื่นในกลุ่มเดียวกัน และศาลเดิมก็ได้พิจารณานะครับ แล้วก็มีคำสั่งอายัดเงินปันผลทันที และมีผลมาจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าคำพิพากษาจะพิพากษาให้ผมชนะคดีตั้งแต่กรกฎาคม 2566 แต่คำสั่งอายัดเงินปันผลนี้คงยังมีผลถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งทุกวันนี้เป็นเวลาเกินกว่า 2 ปีแล้วนะครับ โดยปัจจุบันเงินปันผลที่โดนอายัดอยู่มีมูลค่ากว่า 3,700 ล้านบาท ซึ่งถ้านับตั้งแต่คดีแรกที่เงินปันผลถูกอายัดไว้ตั้งแต่ปี 2563 ซึ่งถ้าคำนวณดอกเบี้ย นะครับ ตามกฎหมายกำหนดคร่าวๆปัจจุบันนี้ดอกเบี้ยก็มีมูลค่ามากกว่า450ล้านบาท ซึ่งผมเป็นคนเดียวที่ต้องรับภาระดอกเบี้ย อันนี้นะครับซึ่งส่งผลกระทบ ต่อการทำธุรกิจส่งผลกระทบต่อครอบครัวของผมทั้งสิ้นเลยนะครับ หลังจากที่ได้มีคำพิพากษาออกมา โจทก์ได้ยื่นคำร้องขอให้การอายัดเงินปันผลนี้มีผลต่อไป โดยศาลมีคำสั่งให้โจทก์วางเงินประกัน100ล้านบาท ซึ่งเงิน100ล้านบาทนั้น ผมเองและทุกๆคนก็ทราบดีว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับในเรื่องนี้ ผมยังมีข้อสังเกตอีกข้อนะครับกับคำสั่งอายัด เงินปันผลในครั้งนี้ โจทก์ได้ขอคุ้มครองหุ้นจำนวนประมาณ31ล้านหุ้น และโจทก์เองก็ได้ยอมรับนะครับว่าหุ้นจำนวนที่เหลือเนี่ยประมาณ10ล้านหุ้นเนี่ยเป็นของผม แต่ศาลมีคำสั่งอายัดหุ้น41ล้านหุ้น ซึ่งมากกว่าคำขอของโจทก์ ด้วยเหตุที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ฝ่ายผมเองจึงมีความจำเป็น ที่ต้องยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม ต่อคณะกรรมการตุลาการ หรือกต.นะครับตั้งแต่วันที่31พฤษภาคม 2565 ก็คือฉบับนี้นะครับที่ได้ร้องเรียนไปตั้งแต่31พฤษภาคม จนล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวันที่28มกราคม 2568 ผมได้ทราบจากสื่อมวลชนว่าคณะกรรมการตุลาการหรือกต.ได้มี มติออกมานะครับว่าตั้งสอบวินัยร้ายแรง2ตุลาการซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารศาล นะครับระดับอธิบดีและรองอธิบดี และต่อมาก็ยังได้มีคำสั่งพักงานนะครับตุลาการไปหนึ่งท่าน สำหรับเรื่องร้อยโล ต้องเรียนว่าผมไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนนะครับเรื่องร้อยโลเนี่ย มาจากหนังสือ ของอดีตรองอธิบดี ที่ถูกร้องเรียนและส่งเข้าไปในสำนวน หลังจากที่ถูกคณะกรรมการตุลาการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ว่าได้รับข้อเสนอจากอธิบดีของศาลแห่งนั้น ในเวลานั้นนะครับ และยังปรากฏหลักฐานอีกครับว่า อธิบดีท่านนั้นได้มีการเข้าออกบ้านของคู่กรณีอยู่หลายครั้ง เงิน100กิโลในหนังสือนะครับที่ท่านรองอธิบดีเนี่ยได้ระบุไว้เนี่ยได้ระบุทั้งวันเวลา สถานที่ นะครับที่เกิดเหตุก็คือช่วงเดือนสิงหาคม 2565 ในขณะที่เงิน100ล้าน ที่โจทก์กล่าวอ้างว่านำมาเป็นเงินวางประกันศาล เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเงิน100โลกับ100ล้านเนี่ย เป็นคนละวันกัน คนละเวลา คนละปีและก็คนละเรื่องเลยครับ โดยข้อความในหนังสือของอดีต รองอธิบดีทำให้ทราบว่าการเสนอสินบน100โล ผมก็ได้รับทราบจากสื่อมวลชนเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าที่ผมได้ร้องเรียนต่อคณะกรรมการกต.เนี่ยครับตุลาการไปเนี่ย ผมไม่ได้ร้องเรียนประเด็นเรื่องเงิน100กิโลเลยและผมไม่ทราบข้อเท็จจริงนี้นะครับผมเชื่อว่าผมก็ ทราบพร้อมๆกับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเช่นกันนะครับ และประเด็นที่สำคัญนะครับ ในหนังสือของ อดีตรองอธิบดีท่านนั้น ยังได้ยัดเยียดความผิด ที่น่ารังเกียจอันนี้ให้กับผม ว่าผมเป็นคนที่เสนอสินบนเพื่อจะปลดคำสั่ง ทั้งๆที่ผมเป็นคนร้อง และผมก็ได้รับคำพิพากษาให้ผมชนะคดีโดยตุลาการท่านอื่น เมื่อผมทราบผมจึงได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ กับ กองบังคับการป้องกันปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่บก.ปปป.ต้องเรียนท่านว่าตลอดระยะเวลาเกือบ8 ปีที่ผ่านมา ผมตกเป็นจำเลย ทั้งในคดีแพ่ง และคดีอาญา ผมก็ได้ทั้งความจริงและข้อเท็จจริงในการต่อสู้คดี และผมก็เชื่อในระบบยุติธรรม สิ่งที่ผมต้องมาพูดวันนี้ ผมเนื่องจากมีการพาดพิงตัวผม และผมไม่ต้องการให้องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ต้องแปดเปื้อนไปด้วยเพราะคนกลุ่มเดียวที่ทำให้องค์กรนี้เสียชื่อ ผมหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับที่เกิดกับผมจะไม่เกิดขึ้นกับประชาชนคนอื่นอีก และผมก็ยังเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ
มีพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหน จะสอบถามไหมครับ
เงินร้อยโลแรกอะค่ะที่คุณนพบอกอะค่ะ
เดี๋ยวผมถามด้วยนะครับ
ที่เงินก้อนแรกอะค่ะบอกระบุวันหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นวันไหนเพราะว่าอย่างเงิน100 ล้านที่วางประกันที่ศาลนะคะทางเหมือน อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เคยชี้แจงมาแล้วอะค่ะ
ถ้าดูจากหนังสือนะครับหนังสือของรองที่ผมได้มีโอกาสได้เห็นเนี่ย
รบกวนคุณนพนั่งเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไม่มันอยู่
ถ้าดูจากหนังสือของรองนะครับ จะพูดถึงวันที่10สิงหาคม 2565 ในเรื่องของ100กิโล ส่วนเงินวางประกันศาลเกิดขึ้นเมื่อวันที่26กรกฎาคม 2566 ครับ
คุณนพบอกได้ไหมคะตอนนี้สิ่งที่คุณนพเผชิญความยากลำบาก อย่างมากกับ ศึกของตระกูลนะคะมันมีเรื่องอะไรบ้างเพราะหนึ่งก็คือ แน่นอนว่าเป็นเรื่องของการเงินนะคะที่มันต้องมีทั้งภาระดอกเบี้ย business ที่มันเดินต่อไม่ได้อะค่ะแล้วคุณนพจะปลดล็อกตรงนี้ยังไงท่ามกลางปัญหาที่มันยังคาราคาซังน่าจะยาวนานมากๆ
ผมเรียนงี้ครับในเมื่อเรื่องนี้อยู่ในระบบยุติธรรมแล้วเนี่ย ผมไม่อาจก้าวล่วงได้ นะครับ สิ่งที่ผมเรียนได้อย่างเดียวคือตอนนี้เนี่ยเรื่องอยู่ที่ศาลอุทธรณ์แล้ว
กี่คดีอะคะคดีไหนบ้างนะคะ
ตอนนี้ก็ที่อยู่ที่ศาลอุทธรณ์ก็มีหลักๆนะครับ ก็มีเรื่องลายเซ็นแล้วก็เรื่องคดีนี้แหละครับ
อายัด
ใช่ครับ
เงินปันผล ส่วนคดีอื่นๆนะคะพวกวินนู่นนั่นนี่อะไรมันยังมีความ ต้องสืบเนื่องต่อไหมอะคะ
ก็คงต้องว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ
แต่ในส่วนตัวระหว่างที่รอกระบวนการทางศาลนะคะคุณนพจะ แก้โจทย์แก้ปัญหาที่มันหรือว่ามรสุมนี้ยังไงบ้างด้วยตัวเองอะค่ะเพราะว่าแน่นอนว่า เรื่องเงินร้อยโลมันได้ยินซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่ไหมคะความขัดแย้งมันก็เป็นการตอบโต้กันไปมาระหว่างสองบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ระหว่างนี้ทำอะไรที่จะบรรเทาให้เรื่องนี้ไป
ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าถ้าบอกว่าเป็นการโต้แย้งระหว่างสองบ้านนะครับ เมื่อกี้ที่ผมได้เรียนแต่ต้น ผมออกมาพูดแบบนี้เจอสื่อมวลชนแบบนี้เนี่ย ครั้งสุดท้ายคือเมื่อ2ปีที่แล้ว นะครับ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาแน่นอนละครับมันก็กระทบต่อธุรกิจ กระทบต่อ ผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลอีกหลายพันครอบครัวนะครับ ก็ต้องเรียนว่าชีวิตก็ต้องเดินต่อครับ
มี solution ของการแก้ปัญหาของตัวเองไหมคะ กับสิ่งที่เผชิญ
ผมเรียนว่าทุกอย่างเนี่ยทุกปัญหาเนี่ยมันคงมีเวลาของมันเมื่อมันถึงเวลามันก็คงจะจบ นะครับ
ในแง่ของกระบวนการที่เกี่ยวกับการอายัดเงินปันผล 3,000 กว่าล้านเนี่ยค่ะ ตอนนี้เรา กระบวนการที่สามารถทำได้หรือว่าให้คืบหน้านี่ต้องทำอะไรบ้าง1 2 3ครับพอจะเล่าได้ไหมคะ
อันนี้ผมคงไม่อาจก้าวล่วงได้นะครับเพราะอยู่ในกระบวนการของศาลแล้วครับ
ขอสอบถามหน่อยครับเงินปันผลที่วางไว้ที่ศาล จะได้รับทั้งหมดนะครับ พร้อมดอกเบี้ยไหมครับ
เท่าที่ผมสอบถามจาก ที่ปรึกษากฎหมายนะครับ ถ้าวันหนึ่งเงินก้อนนี้ได้ปลดออกมาเนี่ย เราก็จะได้รับเงินต้นเท่านั้น นะครับคือจำนวน 3,700 ล้านโดยประมาณครับ
และคดีทั้งหมดนี้จะอีกนานไหมครับ ที่กว่าจะจบสิ้นนะครับ ตอนอยู่ในแล้วก็ตอนนี้อยู่ในชั้นตอนไหนนะครับ
อย่างที่ผมได้เรียนนะครับตอนนี้อยู่ที่ศาลอุทธรณ์แล้วนะครับส่วนจะจบเมื่อไหร่ อันนี้ผมคงไม่อาจก้าวล่วงได้นะครับ
คุณนพยืนยันว่าที่ประเด็นเงินร้อยโลนี่ ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับคุณนพเป็นคนเสนอตามในหนังสือที่กล่าวอ้างใช่ไหม นี่ขอยืนยัน
ผมยืนยันแน่นอนนะครับแล้วผมเรียนงี้ด้วยว่า ถ้าผมเป็นคนให้ นายนพคงไม่ไปแจ้งความเพื่อจับนายนพเองมั้งครับ
คดีที่บก.ปปป.ไปถึงไหนแล้วครับ
ก็อันนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนของทางตำรวจแล้วครับ
ไปให้ปากคำหมดเรียบร้อยแล้ว
ก็ให้รายละเอียดไปหมดแล้วครับ
ในส่วนประเด็นที่ไปร้องกต.ไว้นี่มีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
ก็อย่างที่ได้เรียนนะครับพออยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยผมคงไม่อาจก้าวล่วงได้นะครับก็ อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าเราได้เสนอข้อมูลพยานหลักฐานไปทั้งหมดแล้วครับ
ทางบก.ปปป.นี่เขาต้องเรียกใครมาสอบเพิ่มนะครับ
อันนี้ผมยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเลยครับว่าเขาจะเรียกใครมาสอบเพิ่มบ้างครับ
คุณนพตอนนี้ข้อพิพาทในตระกูลตอนนี้เกิดขึ้นมีทั้งหมดกี่คดีแล้วอะค่ะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
หลายคดีครับ
ส่วนที่
เขาฟ้องเราเราฟ้องเขา
ผมขออนุญาตแล้วกันอันนี้ด้วยความเคารพจริงเป็นเรื่องภายในครอบครัวแล้วก็ผมคิดว่าเราก็คงต้องจัดการกันภายในครอบครัวครับ
เรากลับมาเรื่องร้อยโลนี่นะ
ครับ
สิ่งที่คุณนพเป็นห่วงหรือว่ากังวลที่สุดในตอนนี้เป็นประเด็นไหนครับ
เรียนตรงๆผมก็เป็นห่วงลูกน้องอะนะครับเพราะว่า แน่นอนละเมื่อผมมีเรื่องราวมากมายแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อ ลูกน้องผมรวมไปถึงครอบครัวนะครับหลายๆคน ก็มีความเป็นห่วงครับ
ตอนนี้มีธุรกิจอะไรที่สะดุดเป็นรูปธรรมที่หนักหนาสาหัสสุดบ้างคะคุณนพเพราะว่าเห็นมีภาระดอกเบี้ยก็แอบอยู่
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องนี้เนี่ย มันก็ผ่านเวลากันมานานนะครับ มีทั้งช่วงโควิดด้วยนะครับมีเรื่องสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ด้วย ก็มีผลกระทบอยู่เยอะพอสมควร นะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีผลกระทบ อยู่ด้วยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนการที่มีเรื่องแบบนี้เนี่ย ยิ่งทำให้เราคงต้องทำงานหนักขึ้นเป็น2เท่า3เท่าครับ
ตอนนี้พนักงานที่ต้องดูแลเท่าไหร่กี่ชีวิตนะคะใน
เยอะครับ
พื้นที่คุณนพ
เยอะครับ
เรื่องประเด็นเงินร้อยโลที่ปรากฏเป็นข่าวนี่ส่งผลกระทบ กับคุณนพไหมครับ
ต้องเรียนว่าช่วง2วันที่ผ่านมาเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาเยอะมากครับผมก็มีความกังวลนะครับว่า เดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดไปกันใหญ่ ครับจึงมีความจำเป็นที่ต้องมาชี้แจงในวันนี้ครับ
ทำไมเพิ่งเข้ามาเมื่อ2 วันมีคนโทรมันน่าจะโทรก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ตอนที่เราไปปปปนี่มันก็มีข่าวออกไปแล้ว
ผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้ออกไปในวงกว้างนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย แต่พอช่วง2วันที่ผ่านมามีการ สื่อเอามาลงเยอะนะครับเราเห็นตามโซเชียลมีเดียต่างๆก็มีคน กลายเป็นว่าเดี๋ยวจะกลายว่าผมเป็นคนเสนอสินบนผมจึงมีความจำเป็นต้องมาพูดในวันนี้ครับ ผมขอย้ำนะครับว่าเรื่องของผมเนี่ย ผมมีปัญหากับบุคคลแค่2คน ผมไม่ได้มีปัญหากับองค์กร และผมก็ยืนยันว่าองค์กรนี้ เป็นองค์กรที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่งของประชาชน นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นความโชคร้าย ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ
พอดีมันมีข่าวเรื่องเคสที่เชื่อมโยงกับทางปปชก่อนหน้านี้ครับ ไม่ทราบว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันไหมครับ ระหว่างกัน
ต้องเรียนครับอันนั้นก็คงเป็น อีกหนึ่ง ตัวละครใน เรียกว่าองค์กรยุติธรรมในบ้านเราระบบยุติธรรมในบ้านเราดีกว่านะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ได้ไปร้องที่ปปช.ไว้นะครับซึ่ง ต้องเรียนว่าตอนนี้มันก็อยู่ในระบบของปปช.เขาครับ
แล้วเป็นเคสที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางฝั่งคู่กรณีครับ พูดถึงเรื่องศาลอาญาใต้แล้วก็เป็นเรื่องของเอกสารปลอมครับไอ้คุณนพช่วยขยายความอธิบายนิดว่ามันคือประเด็นคือประมาณยังไงนะครับ
ครับผมเรียนงี้ครับเรื่องเอกสารปลอมเนี่ยณวันนี้เนี่ยทุกศาล ได้มีคำพิพากษาหมดแล้วนะครับว่าผมไม่ได้เป็นคนปลอมเอกสาร แล้วก็มีอีก2ศาลที่บอกเอกสารไม่ได้ปลอมด้วย ครับ
นี่คือลายเซ็นใช่ไหมครับผม
ซึ่ง ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ก็คงต้องปล่อยเป็นกระบวนการยุติธรรมให้สิ้นสุดนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับ แต่ยืนยันครับวันนี้ทุกศาลพิพากษายกฟ้องหมดครับ
ที่คุณนพบอกว่ามีปัญหากับบุคคลสองคนคือ ขยายความได้ไหมคะว่าเป็นตระกูลณรงค์เดชสองคนหรือว่าเป็นสองคนที่เป็นอดีต ตุลาการ
เมื่อกี้ผมคิดว่าผมได้เรียนนะครับว่า2คนเนี่ยก็คือ ผมพูดถึงระบบยุติธรรมอยู่นะครับว่า ผมมีประเด็นกับบุคคล2คนผมไม่ได้มีประเด็นกับองค์กรนะครับและผมยังเชื่อมั่น ในระบบยุติธรรมของประเทศไทยอยู่ครับ
ขอสอบถามคุณนพได้ไหมครับว่าทำไมรองอธิบดีถึงเขียน ข้อความจดหมายในลักษณะนั้นนะครับ
โอ้อันนี้ผมคงตอบแทนไม่ได้อะครับ
แล้วมีคิดว่ายังไงครับความเห็นของเรา
อันนี้คงออกความเห็นแทนคนอื่นไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนึงที่ผมยืนยันได้ก็คือว่าเมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วว่าผมร้องเรียนเนี่ยผมไม่เคยร้องเรียนประเด็นนี้และผมไม่ทราบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เลย นะครับผมมาทราบข้อเท็จจริงนี้จากสำนักข่าวอิสราที่ลงข่าว แล้วก็มาทราบข้อเท็จจริงจริงๆที่เห็นเนี่ยก็คือภายหลัง ครับ
การเขียนอย่างนี้ทำให้คุณนพรู้สึกหนักใจไหมครับ
คือผมอย่างที่ผมได้เรียนวันนี้เป็นเหตุที่ผมต้องมาพูดในวันนี้นะครับมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนทำ และผมยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นคนให้สินบน นั่นเป็นเหตุผมแสดงความบริสุทธิ์ใจผมก็ไปแจ้งความด้วยนะครับที่บก.ปปป.มาครับ
แบบนี้จะทำให้คดีที่มีอยู่เนี่ยมันทำให้ล่าช้าขึ้นไหม
อันนี้ผมคงก้าวล่วงไม่ได้นะครับอันนี้เมื่ออยู่ในระบบแล้วครับ
ครับ มีท่านอื่น จะซักถามอีกไหมครับ
ฟ้องใครบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
ไอ้ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เราจะฟ้องใครบ้างไหม
ก็คงต้องสงวนสิทธิ์นะครับถ้ามีอะไรก็คงต้องสงวนสิทธิ์ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับ โอเคครับนั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็เสียสละเวลามารับฟังความจริงจากคุณณพ
ครับ
ณรงค์เดชนะครับครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณสื่อมวลชน